สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพี่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาวนะคะ คลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมาดูถนนนะคะ เขตถนนตีมองไปทางไหนก็สะอาดงามตา แต่ว่าตีแปลกใจตรงว่าถนนไทยทำไมสะอาดจังไม่ค่อยมีขยะอะไรเกลื่อนกลาดเลยนะคะ ก็ดูการวางยางขยะไม่ว่าจะอยู่แถบเขตบ้านนอกชนบทนะคะ หรือว่าเขตในเมือง เขต ทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่าเขต ป่า <coughs> ถนนตามป่าตามเขาอะไรก็ ขยะไม่มีนะคะ ขยะที่ว่าจะทิ้งเกลื่อนกลาดหรือว่าขยะที่จะทิ้ง ให้เห็นตามถนนหนทางหรือว่าตามข้างทางอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ขยะนะคะ ขยะไม่มีเลยก็คือ เห็นส่วนมากก็จะอยู่แถวหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านจะเป็นขยะจะเป็นถังขยะนะคะเห็นถังขยะวางเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ ก็ที่นี่ก็ เห็นเขาเอาขยะไปทิ้งกันตรงนั้นนะคะ แต่ว่าณตามถนนหนทางนี่สะอาดมากเลยนะคะ สะอาดไม่มีขยะอะไรไม่มีถุงหยุกถุงยางนะคะ จะเป็นถังขยะวางไว้ข้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตามที่ตีสังเกตและตีก็แปลกใจ มากเลยนะคะ ว่าตามถนนหนทางน่ะ ตีไม่แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ ขยะตาม ข้างทางนะคะ ดูสังเกตกันดูนะคะ เพราะว่าตีเห็น ไม่ว่าจะไปที่ซอกที่ซอยที่มุมไหนนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ ขยะเขาจะทิ้งเป็น จุดเป็นจุดหรือว่าเป็นถังขยะจะเป็นจุดเป็นจุดไว้นะคะ ตาม หมู่บ้านนะคะ ตามหมู่บ้านตามซอกตามซอย หรือว่าจะเป็นซอยถนน ในเมืองหรือว่าจะเป็นในเมืองนะคะ ในเมืองก็ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะสะอาดแล้วก็ถนนสะอาดแทบ รถใหญ่อะไรก็วิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลานะคะ วิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า จะมีกั่วไหม มีดินตกไหมนี่ตีไม่เห็นเลยนะคะ หนทางเหมือนมีคนปัดหรือ อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ หนทางถนนหนทางสวยงามนะคะ จะไม่มีกั่วไม่มีอะไรตกค้างอยู่ตามถนนเลยนะคะ จะสะอาดมากเลยนะคะ นี่คือตามถนนใหญ่นะคะ จะมีถังขยะวางไว้เป็นจุดเป็นกอง หรือว่าเขาจะใส่ถุงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็วางไว้ พอถึงเวลาก็มีรถขยะนะคะ มีรถขยะมาเก็บเอานะคะ มีรถขยะมาเก็บเอาก็เก็บเอาบางทีก็อาทิตย์หนึ่งมา2ครั้งอาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ2ครั้งนี่ก็แล้วแต่แต่ละเขตแต่ละที่แต่ละท้องที่นะคะตีจะเห็นทุกถ้าเขตของตีจะเห็นทุกวันพุธนะคะเขาจะมาอาทิตย์ละครั้งนะคะ จะวางถังขยะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปแล้วทีนี้ประชาชนหรือว่า ผู้คนที่อยู่เขตนั้นเขาก็จะเอามาทิ้งนะคะ มาทิ้งเขาจะไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนะคะเขาจะ ทิ้งเป็นจุดเป็นจุดก็คือมีความรับผิดชอบในตัวเองทุกคนเลยนะคะก็ตีก็ชื่นชมนะคะเพราะว่าเห็นคนไทยโอ้โหเรื่องขยะเขา มีความรับผิดชอบในตัวเองในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนนะคะจะจับใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้และทีนี้เขาจะเอามาทิ้งที่ถังขยะตรงเดียวเลยนะคะ เขาจะไม่เอาไปทิ้งป่าหรือว่าทิ้งเขาหรือว่าทิ้งตามห้วยหนองคลองบึงนะคะเขาจะเอามาทิ้งที่เดียวเลยนะคะและการกำจัดขยะของแต่ละหมู่บ้านก็ มี ทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นขยะทุกอย่างก็เป็นขวดเป็นอะไรก็สามารถจับต้องมาขายได้เลยนะคะก็เหลือแค่ถุงหยุกถุงยางเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะจึงทำให้ถนนหนทางไม่ว่าจะอยู่ในซอยในมุม ในขอบเขตหมู่บ้านหรือว่าชุมชนที่แออัดนะก็ขยะก็ไม่มีนะคะขยะก็ไม่มีที่จะทิ้งเกลื่อนกลาดนะสุดยอดนะคะสุดยอดในความรับผิดชอบของ คนไทยแต่ละคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะแม้กระทั่งเด็กนะคะเด็กนี่เวลากินขนมแล้วนะคะเขาจะ เอาไปทิ้งที่ถังขยะนะคะเขากินแล้วเขาจะไม่ทิ้ง เกลื่อนกลาดนะคะไม่ว่าเขาจะนั่งกินตรงไหนถ้ามีถังขยะนะคะก็จะเดินเอาไปทิ้งที่ถังขยะเลยนะคะนี่ก็คือภาคส่วนของ เขต ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะทางไปทุ่งนาหรือว่าทางขึ้นเขาทาง ซอกหลีกหรือว่าทางเปี่ยวเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะหนทางจะสะอาดงามตานะคะไม่รกไม่มีขยะเลยนะคะนี่ค่ะดูนะคะขนาดอยู่ที่ห่างไกลซอกหลีกเลยนะคะเนี่ย หนทางก็ยังเป็นคอนกรีตแล้วก็ ธรรมชาติก็ดีวิวก็ดีนะคะ อากาศก็สดชื่นนะคะดูนะคะตามห้วยห้องนะคะเนี่ยค่ะหนองคลองบึงอะไรก็เนี่ยสะพานตรงนี้ก็สะอาดนะคะดูน้ำนะคะดูค่ะนี่ค่ะ ตามทุ่งนานะคะหรือว่าจะเป็นอย่าง ดูถนนนะคะดูถนนนะคะจะไม่มีถุงยางเลยนะคะก็ทุกคนมีความรับผิดชอบเนี่ยเขาใช้แล้วเขาก็เก็บเขาก็อะไรไปทิ้งที่ให้เป็นจุดเป็นที่คือมีถังขยะสมมุติเขาออกมาทุ่งไร่ทุ่งนานะเขาก็มากินข้าวกินปลาอะไรเขาก็มากินนะ แต่ว่าเขาก็ ทำแล้วเขากินแล้วเขาก็เก็บใส่ถุงกลับไปทิ้งที่เดิมนะคะที่ถังขยะตรงไหนมีถังขยะเขาก็จะเอาไปทิ้งนะคะน่าชื่นชมนะคะในความรับผิดชอบของแต่ละคนนะคะรักษาธรรมชาติและความสะอาดได้ดีมากเลยนะคะก็น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ ดูธรรมชาติกันไปเรื่อยๆนะคะก็ตีก็คง เนี่ยค่ะ ชมกันไปตลอดเส้นทางเลยนะคะ พามาเที่ยวมาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ คิดถึงบ้านนะคะ เห็นแบบนี้เห็นทุ่งไร่ทุ่งนา เพราะว่าอยู่บ้านตี ตีส่วนมากตีก็ทำไร่ทำนาทำสวนนะคะ เห็นวิวบรรยากาศแบบนี้ก็คิดถึงบ้านมากเลยนะคะ <laughs> ก็นะคะ เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ วิวแบบนี้เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ มีทุ่งนา หน้านาก็เริ่มเข้าหน้านาแล้วนะคะ อยู่บ้านก็จะไถนานะคะ ไถนาหว่านกล้านะคะ หว่านกล้าหรือว่าหว่านข้าวนะคะ หว่านข้าวแต่ก็ว่าเอากล้า เขาเรียกว่าเอากล้านะคะ อยู่บ้านส่วนมากเขาจะใช้รถอีต๊อก รถอีแต๊ก หรือว่ารถอีต๊อกต๊อกนะคะ อยู่บ้านตีเขาจะเรียกว่ารถอีต๊อกนะคะ ใช้เป็นรถไถ ไถเอากล้า ไถนา ไถ ส่วนมากจะดำเอานะคะ ดำนา ไม่ค่อยหว่านนะคะ ไม่ค่อยหว่านข้าวนะคะ อยู่บ้าน ส่วนมากจะดำเอา เพราะว่าการหว่านข้าวกับการดำเอา การดำนานะ ดำนาจะได้ดี ได้หมากผลมากกว่าการหว่านนะคะ แต่ว่าการดำนามันจะใช้เวลานะคะ หว่านเอามันจะประหยัดเวลา มันจะประหยัดเวลาให้เราได้ไปทำอะไรหลายอย่างนะคะ แต่หมากผลนะ การดำนามันจะได้ดีและหมากผลดีกว่าการฝายเอานะคะ แต่ว่าการฝายเอามันก็สะดวกสบายตรงที่เราประหยัดเวลานะคะ เราไปทำอะไรก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานี้นะ ฝนตกนะคะ ฝนตกน้ำขังนะคะ ส่วนมากทางนี้เขาจะปลูกข้าว ทำนาแล้วก็ทำไร่อ้อยไปด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่านี่มันจะอยู่แถวตีนเขานะคะ แถวตีนเขา ทางไปนี่ก็น่าจะไปทางบ้านตาดริมทองนะคะ ตาดริมทอง อำเภอภูเขียว ธรรมชาติดีมากเลยนะคะ ถนนหนทางเปลี่ยวแทบไม่มีรถแล่นผ่านเลยนะคะ แต่ว่าถนนหนทางนี่ดีมากเลยนะคะ เป็นคอนกรีตละเอียดเรียบสวยงามมากเลยนะคะ มีต้นไม้อะไรเลาะข้างทางนะคะ หนทางจะเปลี่ยวไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าธรรมชาติดีนะคะ แต่จะมีป้ายบอกอยู่นะคะ จะมีป้ายบอกอยู่เนี่ย ข้างบนจะเป็นบ้านตาดริมทองนะคะ เนี่ย ก็หลายๆ อันเลยนะคะ ตีก็อ่านไม่ทันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ภูเขานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ตื่นมาเห็นภูเขา ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ติดพันกับธรรมชาตินะคะ ทำให้ตื่นมาอากาศจะดี ลมจะพัดอย่างเงี้ย งั้นคลิปนี้ตรีก็คงจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวชมได้แค่นี้นะคะ ก็คลิปนี้ตรีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามใหม่คลิปหน้าค่ะ จะพามาชมหลายๆที่ของถนนไทยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ